พวกเรา ATLAS เนี่ยก่อนอื่นเลยขอยินดีกับทาง ทรี ซี อี นะครับ ที่ได้มาเปิดสาขาใหม่ที่ EVEANDBOY สาขาสยามสแควร์วันก็คือพูดเลยว่าใกล้พวกเรามากขึ้นใกล้ทุกๆคนมากขึ้น
ปังปังปัง
ดีไหมดีไหม ขอดังๆอีกทีหนึ่งดีไหม ดีมาก
เรียกได้ว่าเหมือนเรายกเกาหลีมาไว้ที่นี่เลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวก่อนเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศพี่อ้อนครับ บรรยากาศร้อนนะ เอางี้เลยเหรอ เอานี้เลยครับนิดนึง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 
안녕하세요. 우리는 ATLAS เออร์วินก็พูดได้ เออร์วินก็พูดได้
พูดเกาหลีเหรอ
พูดเกาหลีลองดูลองดู
เฮ้ยเรารีบกันตรงนี้เลยเหรอ
หน้าฝรั่งขนาดนี้ยังไง
หยอกหยอกหยอกไปต่อไปต่อ
อ่ะอ่ะอ่ะเรามางานของ ทรี ซี อี ทั้งทีมีใครรู้บ้างไหมครับว่าคำว่า ทรี ซี อี เนี่ยย่อมาจากอะไรอ่า
อ่า ทรี ซี อี ย่อมาจากอะไรครับใครรู้บ้าง ยกมือเลยฮะ รู้เหรอครับ
เฮ้ย
พี่ของผมก่อน ผมรู้ผมรู้ อันนี้ผมทำการบ้านมา
อ่า
ทรี ซี อี เนี่ยเขาย่อมาจาก Three Concept Eyes
แล้ว Three Concept Eye เนี่ยมาจากอะไรครับอ่า
อ่า
ยากยากกว่าเดิม
Three Concept Eye นะครับ
อ่า
ที่รู้ครับ
อ่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาดิ
อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ
ไปต่อไปต่อ
ครับผม Three Concept Eye นะครับหนึ่งเลยคือสิ่งที่กำลังมาในเทรนด์ครับสองเลยคือ ความมั่นใจครับผม
อืม
สามคือเสน่ห์ที่เกินต้านนะฮะ เหมือนเหมือนวันนี้คือเราก็ ใช้ ทรี ซี อี ทั้งเซตเลยนะครับผม
อ่า
เรียกว่า
รวมกันเป็นอะไรพี่ภูมิ
รวมกันเป็น
ATLAS
ไม่ใช่ รวมกันเป็น ทรี ซี อี Three Concept Eyes นั่นเองครับ
อ่า
เฮ้ยพี่พูดถึงเรื่อง Eyes นะ เรามาแข่งกันไหม
แข่งอะไรอ่ะแข่งแข่งแข่งอายป่ะผม
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่
พี่
คนละงานนะ
แข่ง Eye มันต้องแข่งกันจ้องตาดิพี่ เดี๋ยวผมให้ทุกคนหลับตานะ
อ่ะหลับตา
เดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วลืมตาพร้อมกัน
โอเค
อ่ะหลับตาหลับตา หนึ่งสองสาม
คนลืมตาครับทุกคนลืมตา
แพ้กันแล้วฝั่งนี้แพ้กันหมดแล้วนะฮะ
อันนี้อันนี้ออกแนวแบบ
อยู่ในน่ากลัวนิดนึงอ่ะ
ครับผมก็บอกเลยว่าบรรยากาศชมพูชมพูน่ารักน่ารักหวานหวานอย่างนี้เราเตรียมเพลงมาสำหรับบรรยากาศนี้นะครับไปฟังกันเลย ไปฟังกันเลยครับ
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร ยังไงก็รักเธอแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องบอกฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ใครที่ต้องการ ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขา เธอลองคิดสิให้มาดูสักนิด แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร เธอให้มากแค่ไหน ฉันรักเธอ มีใครมากกว่าฉันรักกันและฉันคงไม่อาจ
จะอยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า อยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า เธอเธอและเขาแน่นอนฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครจะรู้ ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขา เธอลองคิดจะให้มาดูกันสักนิด แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร